信じさせてキスって口が塞がれてないならね誰といたって電話に出て I gotta call you right now.
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะนัตตี้ค่ะ วันนี้กลับมากันอีกแล้วนะคะ วันนี้กลับมาในคลิปวิดีโอแต่งหน้าคุณอาจจะเห็น ไม่ใช่ข้างบนแล้วสิ มันอยู่ข้างล่างใช่ไหม มีน้องบอกพี่นัตตี้ครับมันอยู่ข้างล่างแล้วค่ะ มันไม่ได้อยู่ข้างบนแล้ว คือมันเพิ่งเปลี่ยนใหม่นั่นเอง คือในคลิปตอนนั้นเราแบบเราอัดก่อนหน้าเป็นเดือนเลยอะก่อนที่แบบว่าที่เขาจะเปลี่ยนนะคะ วันนี้เราก็จะมาในชื่อคลิปว่า My Everyday Look นั่นก็คือเป็นการแต่งหน้าในช่วงชีวิตประจำวันของนัตตี้นะคะ คือถามว่า ชีวิตประจำวันแต่งขนาดนี้ไหมก็ไม่ได้แต่งขนาดนี้นะ แต่คืออันนี้มันให้เพิ่มคือปกติชีวิตประจำวันนัตตี้แต่งน้อยมาก แต่งจะแบบแทบจะไม่แต่งอะจนบางคนบอกว่าเฮ้ยแกก็แต่งหน้าสักหน่อย แต่คือถ้ามันก็จะมีบางสิ่งบางอย่างแหละที่ขาดไม่ได้เลย แต่คืออันนี้มันจะเป็นแบบ everyday ที่เรียกได้ว่ายังไงอะเสาร์อาทิตย์เรียกได้ว่า everyday เสาร์อาทิตย์แล้วกันนะโอเควะคือเสาร์อาทิตย์เนี้ยจะแต่งอย่างเงี้ยแหละเวลาออกไปข้างนอกแบบไปเจอเพื่อนไปกินข้าวกับที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ส่วนมากก็จะแต่งอย่างนี้เอา แต่ถามว่าชีวิตปกติประจำวันที่ทำงานจะแต่งไหมคือไม่ค่อยจะแต่งมากเท่าไหร่แต่แต่งน้อยคือแต่ถ้าแบบเสาร์อาทิตย์ถ้ามีเวลาว่างหน่อยแล้วก็จะแต่งประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้จะเป็นยังไงไปเชิญชมกันเลยค่ะเชิญชมกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคนะคะนี่ก็คือสภาพ หน้าจริงของนัตตี้นะปัจจุบันนี้นะคะก็ <coughs> ขอโทษด้วยวันนี้แบบว่าเจ็บคอมากแต่ก็ต้องถ่ายเนาะก็สิวหายแล้วหายไปแทบจะไม่ขึ้นแล้วอะในช่วงนี้นะคะแม้กระทั่งเล่นน้ำสงกรานต์3วันก็สิวก็ไม่ขึ้นจ้ะ แต่ก็รอยก็ยังเหลืออยู่ค่อนข้างเยอะอันนี้คือรอยล่าสุดที่เพิ่งมีมานะคะคือสิวปูดมาก แล้วแบบระเบิดอะสิวระเบิดอะคือก็เป็นรอยอย่างที่เห็นนะคะเริ่มแรกเลยก่อนที่เราจะทำการแต่งหน้าทุกสิ่งอย่างนัตตี้ก็จะทาลิปบาล์มก่อนค่ะนั่นก็คือของ Smith's Strawberry Lip Balm นั่นเองก็ทาบำรุงไปก่อนเลย เสร็จแล้วนะคะสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในสำหรับทุกๆวันหรือ everyday ก็คือครีมกันแดดนั่นเองวันนี้นัตตี้จะใช้นะคะ Za True White Power Block UV นั่นเอง เป็นครีมกันแดดที่ใช้ทุกวันจริงๆนะคะนะปัจจุบันนี้นะคะจริงๆครีมกันแดดก็หลายคนก็คงรู้หรอกนะเขาบอกว่าเท่าไหร่นะ2ข้อนิ้วมือแต่ถามว่า จริงๆแล้วว่าทำกันได้ไหมไม่ได้หรอก ไม่เยิ้ม แล้วก็คอนะคะคอด้วยอย่าลืม ไม่ได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะหน้าสวยแล้วคอเหี่ยวนะ เอามาถึงรองพื้นนะคะ รองพื้นเคยพูดไปแล้วใน My Favorite ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมว่านัตตี้ชอบตัวนี้นะคะ Catrice Ultimate Moisture นั่นเอง แต่ณตอนนี้นะคะณช่วงเดือนเมษายนนี้เจอรองพื้นใหม่ที่เรียกได้ว่าเป็นรองพื้น everyday แล้วนั่นก็คือ L'oreal Lucent Magique นั่นเองค่ะ สีที่นัตตี้ใช้เลยนั่นก็คือเบอร์ G7 นะคะ ก็คือเป็นเข้มสุดของโทนเหลืองนั่นเอง แล้วเราก็จะใช้ฟองน้ำนะคะ ในการเกลี่ยนั่นเอง ฟองน้ำอันนี้ก็เป็น My Favorite เคยแนะนำไปแล้วดีมาก นัตตี้จะใช้วิธีการกดนะคะ แล้วก็มาถึงคอนะคะ คือ หลายคนเป็นหรือเปล่าไม่รู้แต่นัตตี้ลงรองพื้นที่คอด้วยนะคะ แต่จะลงแบบบางกว่าหน้า ว่าคอเราก็ไม่ได้มีปัญหาแค่แบบ ต้องการให้สีมันกลืน กับหน้าของเรานั่นเอง ยิ่งวันนี้เราเปิดใส่เสื้อแบบค่อนข้างเปิดนะก็ทาไปเถอะรองพื้นนะ เอามาถึงคอนซีลเลอร์นะคะ คอนซีลเลอร์วันนี้เราก็จะใช้ของ อะไรวะ ของคอลเลกชันนั่นเองเคยแนะนำไปแล้วเนาะ ในคลิปเปิดถุง ไม่ใช่แนะนำดิเคยซื้อให้ดูว่าเปิดถุงให้ดูว่าซื้ออันนี้นะคะ Illuminating Touch Brightening Concealer นั่นเอง ปกติแล้วนะคะนัตตี้จะไม่ปกปิดสิวในวัน everyday เพราะว่ารู้สึกว่ามันหนักไป ก็เลยแค่จะแบบว่าใต้ตาแล้วก็ส่วนที่เป็นแบบว่าที่มันแบบ มีปัญหานิดหน่อยค่ะ ถ้าเป็นในรูปแบบอย่างนี้นะคะนัตตี้แนะนำว่าให้หมุนออกมา แล้วก็พักไว้ที่หลังมือนะคะ เพื่อกลับปริมาณก่อน เพราะว่าถ้าหมุนแล้วแต้มเลยมันจะเยอะเกินไป ก็คืออย่างเงี้ยก่อน ถามว่ามันเปลืองไหมก็คือเปลืองแหละ แต่แบบดีกว่าที่โบกเข้าไปแล้วแบบว่ามันหนาแล้วก็เยิ้มอ่ะ เสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่เรา รอให้รองพื้นหรือว่าเนื้อครีมทุกอย่างมาเซ็ตตัวแล้วก็จะ เซ็ตด้วยแป้งฝุ่นอันนี้ของ Revlon นะคะ Touch and Go Extra Moisturizing Face Powder นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นกระปุกเล็กที่มีขายในวัตสันนะคะ ถ้าเป็นในตามเคาน์เตอร์ในห้างอะค่ะกระปุกมันจะใหญ่กว่านี้แล้วก็แพงกว่า ใช้คู่กับพับนะคะ พับเน่ามากฝุ่นนะคะ เวลาอันนี้มาอย่าลืมเห็นยังไงแล้วก็ขยำ เพื่อให้เนื้อแป้งมันกระจายทั่วพับมันจะได้ไม่เป็นกระจุกอยู่ตรงแบบตรงหน้านะคะ ใช้วิธีการกดนะอย่าลากนะ โอเคนะคะ ก็เมคอัพเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถามว่ายังเห็นรอยอยู่ไหม ก็ยังเห็นอยู่นะ คือแบบเนื้อรองพื้นเขาค่อนข้างบางอะ่ะ มันปกปิดได้ประมาณ light to medium อะค่ะ แต่ถ้าแบบคือชีวิตประจำวันอะแกจะบวกอะไรนักมากมาย ก็ไม่ต้องแบบหน้าแน่นมากทุกวันก็ได้มั้งก็แค่นี้พอแล้วเดี๋ยวเรามาแต่งตากันค่ะ ในวันนี้นะคะ เราก็จะใช้เป็น Maybelline Color Tattoo นั่นเองสี เบอร์ 45 สี Bold Gold นั่นเองค่ะ ใช้นิ้วมือลงไปเลยค่ะ เราก็จะใช้เป็น Canmake Shading นั่นเองเบอร์1นะคะ ใช้แทน Eyeshadow สีน้ำตาลเข้มไปเลย คือถ้าใครหา Eyeshadow ในการขัดเบ้าไม่ได้ แนะนำให้เป็น ใช้ Shading หรือว่า Bronzer ในการ แทน Eyeshadow สีน้ำตาล เพราะว่ามันเป็นสีน้ำตาลเนื้อ matte ที่พอดีกับผิวมากๆ แล้วก็มาถึงอายไลเนอร์นะคะ และอายไลเนอร์ก็เหมือนเดิมนะคะ Lifeford นั่นเอง เดิมๆ แล้วเราก็ดัดขนตาปัดมาสคาร่ากันดีกว่าเนาะ มาสคาร่าที่เราจะใช้วันนี้นะคะ นั่นก็คือเป็นของ Lash King นั่นเอง Majolica นั่นเอง ถ้าปกติชีวิตประจำวันที่ไม่ได้ แต่งไม่ได้ติดขนตาปลอมอะค่ะนัตตี้จะปัดมาสคาร่าประมาณ2รอบ นั่นเองถ้าติดขนตาปลอมแล้วก็จะปัดแค่รอบเดียวพอนะ อุ้ยเลอะ เช็ดกันนะ ที่เรารอ มาสคาร่าโค้ดแรกแห้งนะคะ แล้วก็ใช้ Canmake ตะกี้ หรือว่าอายแชโดว์สีน้ำตาลที่คุณมีนะคะ ในการ คนขนตาล่างเลยค่ะ มาสคาร่ารอบแรกแห้งแล้วนะคะ ก็รอบที่2ต่อเลย เพื่อให้มันแบบฟึ่ม คือคนที่มือใหม่หัดแต่งนะบอก เคยไปสอนเคยแบบไปแบบเหมือนแบบไปช่วยสอน คนที่แบบไม่ค่อยแต่งหน้านะพูดกับทุกคนเลยนะว่า ถ้าให้เลือกระหว่าง อายไลเนอร์กับมาสคาร่านัตตี้เลือกเป็นมาสคาร่ามากกว่า เพราะ มันจะทำให้แบบให้ตาดูโตมากกว่าอายไลเนอร์อายไลเนอร์คือการแบบว่าทำให้ตาดูคม แล้วก็เปลี่ยนรูปตาใช่ไหม แต่มาสคาร่าเนี่ยทำให้แบบตาดูโตแบบโตมากอะ ถ้าเลือกระหว่าง2อันนี้นะนัตตี้เลือก ถ้าให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะนัตตี้เลือกมาสคาร่ามากกว่า แต่ถ้าสองอย่างใดก็ฟึ่มเลยจ้ะจริงๆ ก็อย่าลืมนะคะขนตาล่างด้วยขาดไม่ได้เลย ช่วงนี้แบบติดมาก ก็แค่นี้เองอะค่ะสำหรับการแต่งตาคือง่ายมากเลย คือจะติดขนตาปลอมก็ได้ไม่ว่ากันแต่แบบว่าถามหน่อยว่า everyday look แกติดขนตาปลอมทุกวันเลยเหรอ แต่ฉันเชื่อว่ามีหลายนางมีนะ หลายนางติดนะ แต่ก็แล้วแต่คือแต่สำหรับนัตตี้นะว่าขนตาปลอมมันเยอะไป คือทุกวันนี้นัตตี้นะคะ ถ้าไม่ได้ถ่ายคลิป หรือว่าไม่ได้ไปงานอะไรที่จะต้องถ่ายรูปนะนัตตี้จะไม่ติดขนตาปลอมเลยนะ เพราะว่ารู้สึกแบบ มันเยอะไปอะค่ะ หรือว่าแบบ <coughs> บางทีไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะติดบ้างเวลาถ่ายรูปแบบว่า อย่างไปเที่ยวกลุ่มบล็อกเกอร์สี่สาวบล็อกเกอร์อะ เอ้ยไม่ใช่สี่สาวบล็อกเกอร์สี่สาวยูทูบเบอร์อะคือถ้าไปเจอน้องมัดต้องติดขนตาปลอมสู้นางนะ เพราะว่า นางขนตาปลอมแน่นมากจริงๆนะจ๊ะ ขอเซลน้องมาหน่อย ต่อไปนะคะ เราก็จะมาปัดคิ้วกันเหมือนเดิมเลย นั่นก็คือ Majolica นะคะ Brow and Lash Colorist นั่นเอง เบอร์ก็คือสีน้ำตาลเข้มมันจะมี2เบอร์นะ เบอร์อะไรไม่รู้ขี้เกียจดูนะ คือตอนนี้คิ้วแบบเริ่มรกอีกแล้วอะ <coughs> นี่ประมาณเท่าไหร่นะ เกือบเดือนแล้วมั้ง อีกไม่กี่วันก็ครบเดือนแล้วมั้ง คือเห็นตรงหางว่ามันเริ่มขึ้นแล้วอะแต่ทรงก็ยังสวยอยู่ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้เป็นไฮไลท์ในการ แก้ไขแบบ คือถ้าแบบคัดเบ้าเลยอะไรเงี้ย คือเติมให้มัน คือลบส่วนที่มันผิดพลาดไป อันนี้นัตตี้จะใช้เป็นแป้ง รู้สึกจะเป็นแป้งไม่ผสมรองพื้นนะคะ ของ Beauty Buffet ซึ่งมันแบบมีวิ้ง แล้วก็ขาวกว่าหน้านัตตี้มาก ก็เลยจะใช้เป็นแบบแทนไฮไลท์ได้ อย่างที่เคยบอกไปนะจ๊ะว่า แป้งที่มันสีเข้ม สีสว่างกับผิวเนี่ย สามารถเอามาทำอย่างนี้ได้ มาในส่วนของแก้มนะคะ แก้มวันนี้เราก็จะใช้ เป็น Majolica Crème de Cheek นั่นเองนะคะ ก่อนใช้ก็คือเขย่าก่อน นั่นเองเพื่อให้เนื้อมันแบบ มันเข้ากัน หลายคนอาจจะงงว่าทำไมนัตตี้ใช้ตอนนี้ทำไมไม่ลงตั้งแต่แรก เพราะว่า คืออย่างที่เคยบอกไปแล้วนะคะ ใน My Favorite ปี 2012 คืออันเนี้ย มันดีมาก มันสามารถลงทั้งก่อนลงแป้งหรือว่าหลังลงแป้งก็ได้ไม่มีปัญหาเลย แต่นัดค้นพบแล้วว่าคือลงหลังลงแป้งสีจะได้สีที่มันชัดกว่า มากเลย เพราะฉะนั้นสิ่งนี้สามารถเติมระหว่างวันได้ ก็คือแตะไปหนึ่ง หยดแค่นี้พอนะคะ เพราะว่าสีเขาค่อนข้างชัดนะ แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยเลยค่ะ ถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยเพิ่มนะ ใจเย็นๆ และอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับนัตตี้คือ เรียกได้ว่า ทุกวันน่ะไม่เคยขาดปัดแก้มขาดได้แต่ shading ขาดไม่ได้ค่ะ ก็ใช้ Canmake อันเดิมนะคะ เหมือนเดิม น่าจะเก็บช่วงคางเป็นพิเศษ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยชอบคาง คือไม่ใช่คางสีกราม เพราะว่า เรารู้สึกว่ากรามเราชัด เราก็เลยต้องบอกว่า ซ่อมกรามของเรานั่นเอง คือถามจมูกอะจมูกก็ไม่ค่อยไลนะ แต่กรามนี่ไม่ได้เลยอะ ต้องแบบว่า รู้สึก เมย์ไม่มั่นใจมากกับกรามของเมย์นะคะ มาถึงจมูกนะคะ จมูกก็เหมือนกัน จมูกนี้ไม่ค่อยจะไลเท่าไหร่ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า คืออย่างที่เรารู้ๆกันดีอะคือ ส่วนที่มันที่สุดของใบหน้าที่จะเริ่มมันเลยนั่นก็คือจมูก นั่นเองคือแล้วมันก็จะหายไปไวมาก ถ้าไม่ได้ถ่ายรูปจริงๆ ก็ไม่รู้จะเหล่าไปทำไม ในชีวิตประจำวัน everyday นะคะ ไม่ได้ถ่ายคลิปนะ ถ่ายคลิปก็แบบ ขอนิดนึงนะ ดูจมูก ให้ดูแบบเป็นสันนิดนึง เนื่องจากวันนี้ถ่ายคลิปเนาะ ก็ขอนิดนึงนะจ๊ะ ไม่ต้องเยอะนะ ยังคงคอนเซ็ปต์ everyday look อยู่นะจ๊ะ อย่าเยอะ มาในส่วนของไฮไลท์นั่นเอง ไฮไลท์ก็ใช้แป้งของ Beauty Buffet ตะกี้นะคะ ในการไฮไลท์ ถามว่า everyday ไฮไลท์ไหมไม่ เพราะว่าตัวเองหน้ามันหน้ามันมาก หน้าแบบ ผสมค่อนไปทางมันอะคือการที่เรายิ่งไปไฮไลท์มันก็จะยิ่งแบบ หน้าก็จะยิ่งมันนะคะ แต่ถ้าไฮไลท์อะเรามันจะสวยจริงๆ คือโหนกแก้มโหนกแก้มโหนกแก้มอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะดูสวยขึ้นมา อีกหนึ่งนางนะคะ ขอเมาส์ที่ นางปัดไฮไลท์แบบสู้ตายมากเลย นั่นก็คือลิกนะคะเองลิก้าของเรานะจ๊ะนางแบบ อุ้ยนางปัดไฮไลท์แบบจริงจังอะปัดแบบนี่หล่อนจะโกไปไหนวะ เพื่อนกูโกมากแบบ โอ๊ยตายแล้วแบบ โกอลังการอะคือแบบ คือนางเป็นคนผิวแห้งอะก็เลยแบบปัดไฮไลท์หนักมือได้โดยไม่รู้สึกอะไร แต่ถ้าเราลองปัดขนาดนางสีหน้าเราจะแบบมันเลื่อมเห็นมาต่อ100 เมตรมากๆนะจ๊ะก็ เบาๆพอสำหรับไฮไลท์ทั้งหลายแหละนะคะ เอาโอเคนะคะมาในส่วนของปากปากก็เหมือนเดิมเลยใช้กระดาษทิชชู่ งับกระดาษในการซับพวกลิปปงลิปปาล์มที่เราทาไว้ตอนแรกออกไปก่อนเพื่อให้ความมันออกไปแล้วเราก็ใช้รองพื้น L'Oreal เหมือนเดิมนะคะ ในการ กลบ ปากเนื่องจากว่าเราปากค่อนข้างคล้ำและพื้นปากขอบปากดำและพื้นปากค่อนข้างแดงซึ่ง สีมันจะเพี้ยนได้ง่ายมากเลยลิปสติกที่เราจะใช้วันนี้นะคะนั่นก็คือ Revlon Super Lustrous 240 Sandalwood Beige นะคะ เคยอีกแล้ว My Favorite มกราถึงมีนาบอกว่าชอบตัวนี้ นะจ๊ะ ปาดออกมานะคะแล้วก็ ขยี้ให้เนื้อลิปสติกมันแตก สอนกันบ่อยๆเนาะทำกันให้ดูทุกคลิปอะจริงๆว่าเอ้ยการทำอย่างเงี้ยมันจะทำให้ปากดูฉ่ำ และดูสวยกว่าการทาจากแท่งมาก นะจ๊ะ มาถึงสิ่งสุดท้ายนะคะขาดไม่ได้ หลังจากที่เราลงทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะคะนัตตี้ก็จะส่วนมากชอบจะใช้เป็นสเปรย์น้ำแร่หรือ mist นะคะอันนี้มันชื่ออะไรเอ่ยโยจิยานะคะสะกดถูกหรือเปล่าไม่รู้เป็นของญี่ปุ่นรู้สึกจะเป็นแบรนด์ของโตเกียวยี่ห้อนี้เขาดังมากกับกระดาษซับมันแต่อันนี้ได้มาฟรีนะคะมีคนไปญี่ปุ่นเราซื้อมาฝากก็เซ็ตทุกอย่างนะจ๊ะ แล้วก็ปล่อยให้แห้ง ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
愛がビビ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 ビ世界の恋人たちの未来は届けて電波は恋のナビゲーター。
โอเคนะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับ My Everyday Look ของเราในวันนี้ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนั่นเองก็ ไปลองทำตามดูได้ก็บอกไปแล้วเนาะคือมันสามารถประยุกต์ใช้อะไรหลายๆอย่างได้คือถามว่าทุกวันแต่งอย่างนี้ไหมก็ไม่ก็คือทุกวันมันจะน้อยกว่านี้แต่คืออันนี้แบบว่าก็ให้พิเศษนิดนึงคือ อันเนี้ยส่วนมากจะเป็น everyday ที่เป็นเสาร์อาทิตย์น่ะคือเสาร์อาทิตย์เรามีเวลาว่างแล้วก็จะแต่งมากหน่อยคือหรือไม่แบบบางวันวันทำงานถ้ามีเวลาว่างก็จะแต่ง ขนาดนี้นะคะคืออันเนี้ยก็คือ everyday look แล้วก็เบาๆใสๆแล้วกันเนาะหวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้วันนี้ก็ขออภัยด้วยที่เสียงค่อนข้างหายไปค่อนข้างเยอะ คือเสียงค่อนข้างหายเพราะว่ามันเจ็บคอมากคือ แต่คือแบบเราก็ต้องถ่ายแล้วก็คือขอโทษด้วยนะคะคือช่วงนี้ไม่ค่อยสบายจริงๆหลังจาก ที่เล่นสงกรานต์มาอย่างหนักหน่วงมากยังไงวันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ ยาก่อนนะไม่ไหวแล้วแบบ เจ็บคออ่ะ คือวันนี้แบบ ไองานรับมีเสมหะด้วยก็เลยต้องกินยานะคะ อันนี้รีวิวเลยค่ะ Strepsils นะจ๊ะ แล้ววันนี้แบบ อะไรอ่ะคือแบบน้ำมูกก็ไหลอ่ะทุเรศปะ ทุเรศมากแบบ แต่แบบขอโทษด้วยที่แบบนะสภาพมันอย่างนี้นะ
For you.
It's you, baby.
You.
You know that.